สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าวสันต์สายบรรทุกนะครับ ตอนนี้ก็เอารถมาเอาเบี้ยต้นไม้อยู่ ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรนะครับ พอดีทางศูนย์เพิ่นแจกกล้าไม้นะครับ ก็เลยได้มาเอา เอาไปปลูกครับ แจกฟรีครับ ตอนนี้ลงทะเบียน ตอนนี้ลงทะเบียนไอ้ต่อคิว เพื่อสิว่าเขาไปเอากาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกาใหม่ข้างในครับ ตอนนี้นะครับก็ให้น้องเขาเขาไปลงทะเบียนนะครับ พอดีมากันสองคนก็คนบ่หลายครับ เพราะว่าเพิ่นจำกัดจำนวนนะครับมื้อนี้ครับ มีวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับเพิ่นจำกัดจำนวนคนนะครับ ที่จะมารับต้นเบี้ยต้นไม้เพราะว่าหันมาหลายมันก็ตอนนี้นะครับเนาะมันเป็นยุคโควิด ยุคโรคภัยครับเอารอน้องจะเข้าครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจังสิขี่รถเข้าไป ขี่รถเข้าไปตามทางครับ เข้าไปเอาเบี้ยต้นไม้อยู่ข้างหลังพุ่นละนะครับไปครับน้องมาแล้วครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไป ไปแผงไปไปแปลงนะครับ ไปแปลงกาใหม่ข้างหลัง ไปขึ้นรถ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 เขาให้ยักต้นนะ
หลายหลักสามห้าร้อยต้น
อืม คิวที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
คิวที่ยี่สิบแปด
นึกว่าคนจะหลาย
ให้พยุงมาสามร้อยต้น อีกสองร้อยเด้
สองร้อยราคาโมงสี่สิบมาดูหาสิบ
มาคามาคาอย่างไม่มีค่ะมีมาคามีจักชนิด
ราคาโมง
โอ้มาคาโมงอ๋อมาคาโมงรอคิวอีกบ่เนี่ย
เขาไปใส่ให้เขาไปขึ้น
โอ้คนโบกแล้วโบกแล้วโบกแล้ว
ไปจอดเขากัน
นี่ครับพี่น้องครับทางเขามาอ่าแปลงแปลงกล้าไม้เนาะข้างหลังภายใน ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดยโสธรนะครับเพิ่นก็สิมีคนงานเอาต้นไม้ออกมาให้แหละครับเฮากะเจ้าของรถกะขึ้นไปเลี้ยงเอาเอง
หลายโพดแต่มันคุ้มอยู่นี่เจ้าเท่านี้
มาแล้วครับทีมงานยางโกเกโกเกมาแล้วมีแต่รุ่นเด้อ <laughs> มีแต่รุ่นใหญ่ เอาไปพี่มาลงไปเบิ่ง ให้ได้เตรียมอยู่
มาสิคะ เป็นอะไรคะ
เออเปิดเลยมอดเปิดเลย
มาดูเลี้ยวซ้ายนะคะ
เอาไปทั้งหัวเก๋งก็ได้เอาตะกร้าไปทั้งหัวเก๋งก็ได้
เมื่อไรไม่ห่างก็ได้
เบี้ยยังนี่ครับซื้อว่างไหนก่อนนี่
ต้นคูน
โอ้ต้นคูน
ต้นแดงมาจะมา
ก็จะจ่ายไม่แน่ใส่อยู่บ่ฮัม
บอกครับมาเอาแต่กงใหม่อย่างเดียวเลยเลี้ยงของหนาเลยครับแม่
เขาในเลยบอก
เขาในเลยครับ ชิดในเลยชิดในเลย ต้นคูน อันดอกเหลืองๆแมันมาครับ
แม่นค่ะ
บอกคนว่าต้นคูนดอกเหลือง
ต้นคูนดอกเหลืองๆอันนี้ต้นประดู่ป่ะ
ได้
นี่ครับนาน เอาพ่อเหรอ โอ้
คนละมอง
มองละน้อยมองละน้อย
มองละนิดละหน่อย
อ๋อ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศภายใน ศูนย์เพาะชำกาไม้จังหวัดยโสครับ
มันย่างครับ
อำเภอเลิงครับอยู่อำเภอเลิง
ตั้งอยู่ที่หมอนที่กัน
ฮะ
ที่เป็นหมอนที่
อันนี้เป็นต้นยังครับ
ขโมงค่ะ
มะค่าโมง มะค่าโมง
ลงมายางละ
มะค่าโมงเท่าไหร่ก็ สี่สิบอ่ะ
ผมว่าผมลงไป ห้าสิบ
ม้วนนี้ก็ ม้วนนี้มันบ่งามเนาะรอให้มัน รอให้เพิ่นเลี้ยงอีกจักหน่อยกันให้เพิ่นเลี้ยงกันให้มันใหญ่กัน เลี้ยงอีกบ่ถิ่มถิ่มจังได๋เสียดาย นะครับรถเก๋งก็ มาเอาคือกันครับ
ยัดกันเลยครับ
แต่ว่าก็ โอ้รถเก๋งก็ยัดได้ โอ้แปลงไงเยอะครับเนาะ แปลงไงเด้อพี่น้อง ไม่อย่างน้อยเลี้ยวไปมันต้นเบี้ยทุเรียนบ่ครับนั่น
บ่เบียดเบียนมันนี่
ว้าว <laughs> วันนี้เบี้ยทุเรียนครับ <laughs>
ไปแล้วค่ะ
อ่าก็เอาขึ้นรถ โอ้เดี๋ยวขี่อ้อมมันศูนย์อยู่ครับ <laughs> ถ้าพี่น้องผู้ใดนะครับอยู่จังหวัดยโสธรนะครับผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็ไปจังหวัดนั้นนะครับ ลงทะเบียนข้ามปีหมดแล้วครับ ลงทะเบียนข้ามปีแล้วก็ เวลามาเอาก็เอารถ มาเอาเองเพิ่นสิมีพนักงานเอาขึ้นให้นะครับเฮาก็จับบ่ายซอยเพิ่นแหน่จักหน่อย แม่นบ่มอดลงทะเบียนไปโดนบ่ได้
โอ้ตั้งแต่ มิถุนาพุ่นน่ะ
โอ้ตั้งแต่เดือนมิถุนา
มีโควิดก่อน
อืม
แจกกันด้วยกัน
อ่าอ๋อมันค่าโควิด ไปต่อครับไปอีกแปลงหนึ่ง ครับมันจะขี่รถเก็บเอาจริงครับเพราะว่ามันบ่ได้ปลูกอยู่ร่วมกันบนเดียวนะครับมันก็สิ แปลงนั่นแปลงนี่นะครับ
เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่า ไปเดินนาไปเย เออมกขึ้นนะแม่
อันนี้ครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แปลงข้างหน้าคน
อ๋อไปขนาดนี้
อันนี้แค่หน้าใช่ละแค่หน้า
นี่นี่ใบยังไงนี่ต้นดอกจานนะครับเบี้ยดอกจาน
นี่แค่หน้าจ้ะ
ต้นแค่หน้าเนาะโอ้ต้นแค่หน้านี่เพิ่นสิว่าสิปลูกน้ำปั๊มบ่ท่อเด้ครับมันใหญ่มันงามแล้ว เขาเจ้าสิขุดเอาไป ใส่ปั๊มบ่ท่อ อืม โอ้รถเก๋งคันนี้ก็นำมาเอา ใส่เอาหลายกันตัวนี้เนาะ
ยัดใส่
เอาถือถือ ถือนิ่งๆ ไอ้ตอนยกขึ้นรถน้ำไง ไอ้ยังมากก็ยังมา ครับมือเลี้ยง ว้าฉันใช่ไหม
สามร้อยต้น
ครับ เดี๋ยวดับรถไปก่อนว่ามันสีข้าวเดี๋ยว ครับมาเบิ่งรถเก๋งคันนี้ครับว่าใส่ได้จักต้น ป๋าเพิ่นมาเอาจักต้น จักต้นครับ ห้าร้อยเอาใส่เอาใส่รถเก๋งนี่นะ โอ้
อืม
เปื้อนหมด
เด้อ
ตายตายตาย
เดี๋ยวมันไปล่างเอา ได้หลายอยู่เด้อ
โอ้ผมว่ามันเสียมาวางจักร้อยร้อยกว่าต้นนี่เด้อว่ะ โอ้เห็ดคักอยู่ต้นนี้เนาะ
ครบแล้วเนี่ย
อืมอยู่ในนี่จักต้น
สี่ร้อย
อ๋อมันก็ต้นบ่ใหญ่นะครับเนาะมันก็พอดีใส่
อันใส่ทางนี่เบิดยานมันอัน นักหลังโพดก็เลยใส่ทางไหน
ครับ ป๋าเพิ่นครับ มาเอาต้นไม้เบี้ยต้นไม้ ห้าร้อยต้นครับ เอารถเก๋งโตโยต้าวีออสครับ โอ้ ไปครับแล้วล่ะ เปลวใช้อีกมั้ยครับ
นั่นแหละเด้
อ่ะว่าเราอะ
นั่นแหละเด้
อันเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องครับ คุ้มผาซะเกิน มันมีกล่องตั้ง เอ้าพวกเขา ครับผมแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันบ่เบียนเบี้ยใหญ่เนาะก็เลยบ่หลาย เบี้ยหน่อยๆเอาคุ้มแล้วละครับ ได้เดินทางไปเอาเอกสาร ไปส่งเพิ่นแล้วก็ กลับเมื่อได้ อืม สำหรับเผาลอยครับ สำนี่บ่จิบจิบบ่เป็นหยังบ่สำเมนครับ เบี้ยต้นไม้ห้าร้อยต้น ไปครับพี่น้องครับเดินทางครับ
ถ่ายรูปเลยครับ
มัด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  เดี๋ยวครับให้น้อง โอเคนะครับ เขาเอาเอกสารคืนเจ้าหน้าที่แล้วครับแล้วเขาก็เรียบร้อยแล้วครับบ่มีหยังครับบ่หยังครับ
เดี๋ยวตรงออกไปสุดทางนะครับเลี้ยวซ้าย
ครับผมครับผมครับผม
เออฮอต
มา
มันหน่อยได้พอๆนะ
อันนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเขาก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
อันนี้แบบร้อยเด้อ แสดงว่า ปลูกแบบนี้ก่อนเลยค่อยไปลงถุง
เออก็นั่นนี่แล้วพอช่ำไว้ว่า อันนี้เป็น เป็น หมองเลี้ยงวะ ว่าเลี้ยงก่อนหมองเพาะก่อนเพาะกล้ากัน จังเสียไปเลี้ยงอยู่พุ่น โอ้กว้างยี่ดีเนี่ยจักมันจักไรพุ่นนี่เนาะ พื้นที่เขา
เหยียบแบบจะกิโลมัน ห่าง
ของนั่นครับพี่น้อง ไว้ไว้ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มปตท ข้างวิทยาลัยเทคนิคยโสธรนะครับเนาะ อ่าพอดีมาของน้ำก็เลยคิดพ้อความหลังนะครับ เพราะว่าปั๊มนี้มันติดอยู่ข้างวิทยาลัยเทคนิคยโสธรนะครับ แต่กี้ก็ บอกความหลังจักหน่อยนะครับเนาะผม ได้มาเรียนอยู่นี่แล้วที่นี่ครับนี่เป็นกำแพง นี่เป็นกำแพงของวิทยาลัยเทคนิคครับ แต่กี้ปั๊มนี่มันกับบ่ทันได้สร้างใหญ่สร้างงามปานนี้นะครับมันยังเป็นป่าหกผมก็เลยนี่แหละครับผมโดด <laughs> นี่แหละพี่น้องผมก็อยากบอกให้ฟังนะครับเนาะผมโดดกำแพงมันนี่แหละครับ หนัง หนังสือบเรียนนะครับผมก็แปลกใจออกมาเล่นครับออกมาเล่นเกม เอามอไซค์จอดไว้ข้างในแหละครับก็แล่นกระโดดกระโดดข้ามกำแพงนี่แหละออกมาพี่น้อง นะครับก็มีอยากบอกให้ฟังแค่นี้แหละครับ <laughs> ความดื้อของเด็กหน่อย ใส่ละมาหรอวะ กดเงินอยู่ ไปครับเดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวกะสิพูละครับไปพอกันอีกที่กับตอนลงพูละครับพี่น้อง ครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับก็ได้มาถึงบ้านแล้วครับหมองลงของแล้ว หมองลงเบียร์ต้นไม้แล้วครับผม
แต่ว่าบ่ทันมีหม่อง
ยงว่ายงว่าแม่เจ้ากดไลค์กดแชร์ให้เราเนี่ยผู้เก็บกดบ่เป็นอันเอาต่อขึ้น โอ้ยบ้าข้างนอกวะ
เราโค่นกัน
เอาต่อที่เหรอคนต่อหยังเหรอ
ตัวเนี้ย ไปเฮียน
ตอนกระโดน
ว่าอยู่ใส่อยู่นะ
อยู่ให้อยู่สวนนี่ไหมอยู่หมองหน้าตลาด
โอ้หม่องอันสิถมดินน่ะ
อืม แมน
ไอ้ผู้เฮียนน่ะ
นั่นล่ะ ให้มองไว้นี่บ่
อืม
โอ้ย
ถือแล้วมาหักไปได้เลย
แห้งไหลไปแล้ว
เฮ็ดไว้เฮ็ดเกินแต่มันบ่อยู่กัน
อืม
เปิดแห้ง
เอาไว้แถวนี้
ว่าว่าคนบีบน่ะบีบแล้วมันก็แห้งที่เรา
อ่าครับพี่น้องครับขออนุญาตเอาต้นไม้ลงสักกันครับ
มีผู้เบิ่งเจ้าอยู่บ่เนาะ
แต่สายยางมันทับเอาตัวนั้น
ครับพี่น้องครับแล้วก็ลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับ เบี้ยต้นไม้ ก็มีต้น มะค่าต้นดู ต้นพะยูง ต้นจานครับ สี่อย่างหาอย่างครับ
เลื่อนตา บ่ได้ตามตัวมันสีซ้ำนี่มันบ่อยาก นี่ อะไรมัน
นะ เฮ็ดยังไง
ปรับ
ถึงจังว่า
ปรับค่าความเป็นกรดด่าง
เอาไว้ยังปิดคลิปให้นะ เอาไว้ชั้นนี้นะครับ <laughs> มื้อแรกมียังกะ
บางแรกมีลาบเป็ดเด้อบางแรกนี่
เอา
แรงไม่ราบเป็ด
ขันอยากกะ
เอา
มี
มาเถอะมาหลาย
มีสิบ มีสิบหกสิบหกแปด
ๆอ่า
สูตรยังไง
สูตรสิบหกสิบหกแปดก็มี
อ่า
<laughs>
ตั้งเทียกะลีโอน้ำ
อืมโอ้
มามามา
น้ำลายไหลถาเลยน้ำลายไหลถาเลย
ยากะมา
อ่า
อิ่มละร้อยเก้าเก้า
อิ่มละลอยเก่าๆครับพี่น้องมื้อแรงบุฟเฟ่ลาบเป็ดครับผู้ใดอยากก็ฝากไว้นะครับเด้อ
โอ้ยอิ่มละร้อยแปดสิบเก้าเดี๋ยวบอกเก้าเก้าขึ้นมา
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วพี่น้องลาก่อนครับ
กดตัน